สวัสดีค่ะ เดี๋ยวดูอาการด้วยกันใครเป็นแบบนี้บ้างใช่ไหมตอนแรกเนี่ยมีอาการที่ขาหนีบเนาะใช่ไหมคะขาหนีบแล้วก็หน้าขาแล้วก็เข่าแล้วก็บั้นเอว ก้นแล้วก็ แถวแถวหลังขากับตรงนี้ ถูกไหมโอเคเอ่ออันนี้รักษาครั้งนี้ ครั้งนี้มาครั้งที่สามใช่ไหมครั้งแรกกับครั้งที่สองรักษาไปสองครั้ง เออไม่รู้ไมค์ตัวนี้ติดปะคะยังไม่ติดใช่ไหม ติดยัง
มันไม่ติด
ไม่ติดหรอกค่ะไม่เป็นไรช่างมันทั้งนั้นทีนี้ ตอนนี้อาการที่เหลืออยู่เหลือแค่ตรงนี้นิดเดียวแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเคมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง อาการเปลี่ยนแปลงไงบ้าง
เปลี่ยนเป็นเยอะอยู่ครับ
อ่ะอ่ะถ่ายดูคนเดียวนะไม่ต้องเห็นคนไข้แล้วกันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างเมื่อก่อนมันเป็นยังไงตอนนี้มันเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ
ผมปวดหลังครับ
อ๋อปวดหลังแล้วก็ปวดหลังลงขาแล้วมันปวดตอนไหนปวดยังไงบ้าง
แรกผมปวดหลัง ครับ ต้องนั่งครับแล้วก็เดินครับ
มันปวดยังไงอ่ะเจ็บพลิกตัวแล้วก็เจ็บถูกไหม
ใช่ครับ
พลิกตัวจะนั่งจะนอนก็เจ็บหมดเลยส้นเท้าก็เจ็บถูกไหมส้นเท้าหายไปยัง
ครับ หายแล้วครับ
หายไปหมดเลยนะ
ครับ
โอเคปัญหาอย่างนี้ครับมา ปัญหาอย่างเงี้ยเออ เอาว่าปัญหาทั้งหมดนะอาการที่อยู่ที่เท้าอะไรทั้งหมดเนี่ยไม่ได้รักษาอะไรให้ถูกไหมสุดท้ายมันก็หายไปเองถูกไหมสิ่งที่รักษาให้อะค่ะคือทำเฉพาะบริเวณเอวเพราะว่าผลการตรวจบ่งชี้ว่า เอ่อบ่งชี้ว่าอาการทั้งหมดที่ของเขาที่เกิดขึ้นเนี่ยอาการที่ขาหนีบอาการหน้าขาอาการที่เข่ารวมถึงอาการที่ส้นเท้าอ่ะทั้งหมดมันเกิดมาจากกระดูกสันหลังส่วนล่างที่เป็นหมอนรองกระดูกหมอนรองกระดูกเสื่อมนิดหน่อยแล้วก็ปิ้นออกมานิดหน่อยเองแต่ถามว่าเอ๊ะทำไมถึงปวดเยอะกระจุยกระจายขนาดนี้เพราะว่านี้ เพราะว่าแบบนี้ นี่กระดูกสันหลังเป็นแบบนี้ไง ใช่ไหมกระดูกคุณมองในนี้นะกระดูกสันหลังแอนมากกว่าปกติไงมองตรงนี้กระดูกสันหลังตรงเนี้ยของคุณมันแอนมากกว่าปกติ เห็นไหมมันจะมีความเครียดอยู่สูงเวลาไปนั่งนานๆหรือไปนั่งขับรถอย่างเงี้ยมันก็กระแทกมันก็เลยทำให้ปวดลงไปที่ขาปวดลงไปที่หน้าขาแล้วก็มาปวดที่ขาหนีบด้วยนะปัญหาสำคัญมาจากกระดูกสันหลังผิดรูปเนาะอ่าโอเคทีนี้ที่รักษาไปให้เนี่ยวันนี้เหลือแค่แบบนิดหน่อยเองเนาะ ดังนั้นวิธีการนัดเนี่ยคนไข้ชอบถามนะว่าวิธีการนัดนัดแบบไหนจริงการนัดเนี่ยเออหนึ่งมันขึ้นอยู่กับตัวรอยโรคว่าตอนนี้มันเป็นไปถึงไหนแล้ว ดังนั้นปัญหาตอนนี้ไอ้ปัญหาที่ให้แก้ให้เหลือนิดเดียวแล้ว process ที่เหลือเนี่ยคนไข้ต้องขยันออกกำลังกายท่าที่สอนไปเพราะตอนนี้มันไม่ค่อยปวดใช่ไหมไม่ค่อยปวดแปลว่าปัญหาเนี่ยการอักเสบอะไรการตึงของเนื้อเยื่อเนี่ยมันดีขึ้นไปหมดแล้ว ใช่ไหมถ้าไม่ดีขึ้นมันก็ไม่หายสิแต่ตอนนี้มันไม่ค่อยมีอาการแล้วแปลว่าเนื้อเยื่อที่บาดเจ็บอะโอเคขึ้นหมดแล้วเหลือแค่ถ้าไม่อยากเป็นใหม่ไปทำให้มันแข็งแรงขึ้นนะแล้วก็ท่าที่สำคัญเนี่ยก็คือท่าปัญหาคือหลังมันแอนใช่ไหมวิธีการออกกำลังกายคือแกนกลางลำตัวค่ะเป็นการหายใจเข้าแล้วก็ลูบซี่โครงท่านั้นสำคัญมากที่ลูบซี่โครงลงแล้วก็ทวิสใช่ที่นอนหงายใช่ไหมคุณเป็นหลังเป็นแบบนี้ใช่ปะอันนั้นเวลาให้ทำนอนหงายใช่ไหมลูบซี่โครงลงอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ทวิสอย่างนี้ใช่ไหมให้กดหลังติดเตียงแล้วก็ยกขาขึ้นแล้วก็ค้างไว้ถ้ารู้สึกว่าแข็งแรงขยับได้ก็ค่อยๆขยับขา แต่พยายามว่าลูบตรงนี้ให้ลงกดหลังไว้ให้ได้มันก็จะเปลี่ยนจาก curve ที่แอนมากๆให้แอนน้อยลง อ่ะไปเจอแรงกระแทกอะไรเยอะๆมันก็จะไม่กระตุ้นได้ง่ายถ้าแอนแบบนี้กระตุ้นง่ายนะคะแล้วอะไรอีกทีนี้ท่าต่อไปใครเป็นอยู่นี่ ท่าของกายเมื่อก่อนเนี่ยเป็นท่านอนหงายยกก้นใครก็ตามที่ทำท่ายกก้นจนรู้สึกว่ายกแล้วไม่ค่อยได้อะไรแล้วนี่มันต้องเริ่มเข้ายิม นี่ต้องเล่นแบบนี้มันถึงจะแข็งแรงกว่านี้ที่จริงถ้าอยากท่าให้ดีนะเข้ายิมหรือถ้าไม่เข้ายิมก็มันมีอุปกรณ์พวกนี้ที่เป็นอุปกรณ์ที่ไว้เล่นที่บ้าน ราคาก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาใส่แบบเนี้ยแล้วก็ยกขึ้นไปเป็นแบบ modify อันนี้ก็อยู่ในไม่มีบาร์ทำไง ไม่มีบาร์ก็โซฟาที่บ้านก็เตียงก็ได้ ได้ไหมแต่เตียงคงไม่สูงขนาดนี้นะ ได้ไหมจำรู้เรื่องไหมมันคือท่าเดียวกับนอนหงายยกก้นนะคะทีนี้อย่างใครที่นอนหงายยกก้นแล้วไม่ค่อยได้อะไรแล้วก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นท่านี้ต้องทำให้มันแข็งแรงกว่านี้อีกนิดนึงเป็นผู้ชายด้วย นะแล้วก็ อยากให้ไปเล่นกล้ามเนื้อส่วนขาพวกนี้เดี๋ยวสอนไปให้ด้วยละกัน เดี๋ยวสอนไปให้เอาเป็นว่าเป้าหมายตอนนี้คือทำให้ตรงนี้มันแอนน้อยลงและทำให้โครงสร้างมันกระชับกว่านี้อีกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ ก็จะไม่ไม่ปวดใหม่แล้วแล้วก็เมื่อไม่ค่อยมีอาการแล้วก็ออกกำลังกายท่าที่สอนไปเรื่อยๆแค่อาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็พอแล้วแล้วก็วันนัดครั้งแรกเนี่ยมาวันที่ห้าถูกไหมห้ากันยาครั้งที่สองมา สิบห้ากันยาใช่ไหมครั้งนี้คือยี่สิบสองทีนี้จะเว้นให้รอบนี้ดูดีนะออกกำลังกายได้ดีจะเว้นให้สามสัปดาห์คือมาอีกทีวันที่สิบสามเลย ได้ไหมสะดวกไหม
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าที่บ้านน้ำท่วมแล้วกลับบ้านไม่ได้
อ๋อโอเคนัดประมาณนี้
ครับเดี๋ยวยังไงไปแจ้งแจ้งมาอีกที
ก่อนละกัน ได้ได้ได้ครับเห็นไหมคะวิธีการนัดเนี่ยมัน มันหนึ่งแหละขึ้นอยู่กับตัวรอยโรคแต่อีกอันหนึ่งอ่ะอย่างเช่นอันเนี้ยบ้านน้ำท่วมก็อาจจะต้องดูอีกทีนึงว่าได้หรือเปล่าบางคนบ้านอยู่ไกลอยู่เชียงใหม่อยู่ภูเก็ตอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีวิธีการนัดอีกแบบนึงต้องคุยกันว่าสะดวกคนไข้สะดวกแบบไหนแล้วโรคคุณมันเป็นโรคแบบไหนมันจะหาตรงกลางให้ได้ นะคะ โอเค ไปทำเลยครับกลับเตียงกลับเตียงไปรักษาถามอะไรไหม